ก็เหลือนี่แหละเหลืออุปกรณ์นี่แหละมาดูกันเวลาช่างเขาอยากเปิดร้านเนาะต้องมีนะคะมีสองเซตนะ เออ บ่เป็นว่า บ่ซื้อหรอกยายมันแพงบ่แม่นเด้ต้องซื้อเด้ต้องซื้อมันเป็นอุปกรณ์ทำมาหากินถ้าเราจะลงทุนแล้วเราต้องลงให้สุด พี่แอนนี่ไอ้คุณภูตะวันสวัสดีพี่ดีพี่แอนนี่นะคะอ่านี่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 อ่าตอนแรกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม ตอนสอง เซลล์เข้ามาเสนอขายแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะมีเข็มมีอะไรเออรู้ได้แต่ว่าใส่บ่โดนเข็มกับห้างคือเก่าละพี่น้อง <laughs> เข็มมันห่างไว้นี่มีเหมือนกันเด้พี่น้องเด้อสองชุดเหมือนกันเด้นี่ นี่ คือ แต่อันนึงอันนึง ก็ได้อยู่นะ ก็ได้อยู่อันนี้ได้อยู่แต่อันนี้เข็มมัน มันใช้ใช้แล้วลูกทำหล่น <laughs> มันลูกทำหล่นลูกน้องแล้วก็ลูกพร้อมมันบ่เห็นมันก็เลยเห็ดหล่นมันก็เลยมิเตอร์เนี่ยยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนนะคะมันเปลี่ยนได้อยู่เขาบอกเปลี่ยนได้อยู่แต่เรายังไม่ไม่มีโอกาสได้ซื้ออ่ามันมีขันออกขันเข่าด้วยพี่น้อง เขามาเสนอขายว่า ผู้ใดเสนอยังขอกระซื้อเบิร์ดเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาเติมลมมันจะมีเข็มตรงนี้อ่ามันจะเห็นเลยว่าเติมลมเท่าไหร่อ่าเวลาเราเติมขันขันขันไปแล้วเติมไปแล้วห้ายางย่างไปเราก็แนมได้นะนะเข็มมันตะกี้เข็มมันกันใสดีอยู่อ่าจานเขาเอิ้นอย่างก่อเลี้ยนไม้บ่ <laughs> มันก็ใสดีอยู่แต่ใช้ไปใช้มามันก็หมองแล้วพี่น้องเอ้ยหม่นหมองเหมือนหน้าค่อยนี่แหละตากแดดโดนๆก็ดำปื้อๆอย่างสิล่ะ อ่า ก็คือสรุปก็คือมีอยู่สี่ชุดนะคะแบบนี้นะ <laughs> เขาว่าขายยังไงคอยขอยกักซื้อเวอร์แต่ว่ามันเป็นผลดีนะคะเวลาเราใช้งานเนาะ บางทีเราทำงานพร้อมกันหลายล้ออ่ะอันนี้ขันไว้ล้อหนึ่งอันนี้ไปขันไว้ล้อหนึ่งแล้วก็ดูปั๊มลมเราดีๆนะถ้าลมเยอะนี่ก็แล้วก็อย่าลืมทำงานหลายอย่างก็อย่าลืมนะจ๊ะ อย่าลืมเด้อเออเลอเออเลอบ่ได้เด้พี่น้องต้องต้องสติต้องมีในการทำงานในการเติมลมในการ จ้างเสร็จเมื่อวานนี่เนาะผู้ใดเขามาเมื่อวานก็สิเห็นว่าเจ๊ตุ๊กตาเนี่ยเขาไปใกล้ยางมากๆเลยเจ้าคือว่าบ่ให้ใกล้ยางยายจังสินะ อุ้ย ก็คือว่าเมื่อวานเป็นยางใหม่นะคะงัดง่ายเอองัดง่ายงัดเขาง่ายงัดออกง่ายแต่ว่าถือขวานแล้วเขาก็เค้นแขนอยู่เมื่อวานนี่ออกมาเป็นจังไดบุมื้อนี้ก็เลยพอตะรถกระบะปลายางก็โอ้เจ็บเด้เจ็บเด้จังซี่นะ ต้องไปหายาดมยาหม่องมาถูทาแล้วนะคะ อ่า แล้วก็ต้องมีอันนี้มีสองนะคะแต่หาไม่เจอเด้ออยู่ใส่บุบลูอันนี้ก็ต้องมีสองเหมือนกันไว้เติมลมแบบว่าคีบไว้ คีบอย่างสิบล้อ อ่าอย่างสิบล้อหรือว่าอย่างรถไถที่มันอยู่ข้างหลังจุบมันอยู่ข้างหลังเขาเข้าไปบ่ได้เขาไว้คีบเด้อพี่น้องเด้ออันเฮ็ดยาวๆไว้ก็ได้หรือว่าสิเฮ็ดซำนี้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นสร้างเด้อจ้าเด้อนี่นี่อุปกรณ์จะเป็นหยังบุอันเสียกมัดนี่บ่แม่นหยังเด้อพี่น้องเสียเรื่อยหาบ่เห็นต้องมัดแล้วก็ห้อย ขนาดมีมีกระตาอยู่กับหลงหน้าหลงหลังได้กำลังจะหยิบอันนั้นไปหยิบอันนี้ไปแล้วก็บอกมาคืนหมองเก่าน่ะนะ อ่า วิธีการใช้คือเราคีบนะคะ คีบกระทะเหล็กที่มีคิ้วนะ คีบไว้แล้วก็เอาอันค้อนไปเคาะป้อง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 สำหรับอัน ตัวนี้คีบไว้มันก็สิบ่ลมมันก็สิค่อยๆเข้าไปแล้วบัดนี้เวลายางมันขึ้นขอบมันก็สิบ่ได้กระเด้งแห้งแบบน่าตกใจนะนะอันนี้คืออุปกรณ์ช่างนะคะ วันนี้เยอะแยะเลย อุปกรณ์ช่างเนาะแต่ช่องแดงจะเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยว เออช่องฟ้าเนาะเดี๋ยวเจ๊ตุ๊กตาถอย ถอยกล้องให้ จากสถานที่กล้องคอยห้างพี่น้อง เดี๋ยวนะ แล้วก็จะมี อ่า มีอุปกรณ์ปลาเดี๋ยวเขาบ่ท่านได้ครบเด้อพี่น้องจะเฝ้าเด้อ อ้าวขอยับกล้องอัน ฟ้าก่อน โอ้สถานที่คอยก็จะเป็นจังไดบุชุ่มแต่ละมื้อแต่ละเว้นแต่ละวันแต่ละเดย์ยายตุ๊กตานี่ก็เออเลอเออเลอนิดนึงนะคะ อ่า แล้วเจ้าเห็นไปบัดนี้ช่องฟ้า เห็นหรือยังจ้าเห็นอุปกรณ์หรือยังเอ่ย <laughs> มันกันหาย <laughs> จ้ากันหายนะคะ กันหาย เพราะว่า มันหลงบ่องเรีย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเลดี้กิ๊กสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ อ่ากากบาทก็ไม่ต้องสองอันเด้อพี่น้องเด้อข้างนอกข้างในเด้อเอาคือหลายอย่างแต่ย่ายมันบ่ต้องซื้อสองอันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าขอยก็ไม่หลายก็นี่แต่ว่าเอามาบอกสู่ฟังว่า มันต้องมีสองอันนะคะ อ่าเห็นไหมเห็นไหมเหมือนมันไม่เห็นเนาะเข้าไปไกลๆแล้วนี่ ต้องมีสองอันนะคะ อันนี้ของ มันมียี่ห้ออยู่นะแต่บอกไม่ได้ <laughs> ผู้ลังคนว่ากากบาทนะคันแล้วก็ขาดไม่ย่ายเออขาดไม่ย่ายมีแก้ปัญหาจังไดย่ายของเจ้าคือบ่ขาดจังซี่นะ เป็นหยังคือบ่ขาดติ อันพ่อใหญ่เราซื้อของแพงเราเป็นคนเป็น